เมฆขลานะคะ
มาฌินะคะจาก Music Story Losing Control ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากคลิปนี้เราก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามผลงาน แล้วก็ทำให้มี อี พี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี อี พี สี่ ออกมาด้วยรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจมากๆ ใช่ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ บีมาย ดีใจที่ร่วมงานกับชี แล้วก็แบบได้ร่วมงานที่ค่าย เค วัน แล้วก็รู้สึกแบบประทับใจมากๆที่แบบว่าทุกคนชอบผลงานที่พวกเราร่วมกันแบบเหน็ดเหนื่อยแล้วก็สร้างมานะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ทำให้พวกเราได้มี อี พี สี่ แล้วก็ อี พี ห้า แล้วก็ อี พี หก ต่อต่อไปนะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราหรือว่าย้อนชม อี พี หนึ่ง สอง สาม ได้ที่ช่องทาง k11d house แล้วก็รู้สึกพวกเรารู้สึกดีใจมากๆที่
ใช่
อี พี หนึ่ง และ สาม เป็นได้รับความนิยมแล้วก็กระแส
ดี
ขนาดนี้ใช่
มากๆ ใช่
ตอนแรกก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าเอ้ยกระแสมันจะขนาดนี้แต่ว่า
ใช่คือตอนแรกไม่ได้คิด
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณมาก
ที่ทำให้พวกเราได้มี อี พี สี่ ห้า หก นะคะ
ๆ แล้วก็เอ่อขอให้พวกเราได้มี meeting แล้วก็ได้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ ถ้าได้ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็อย่าลืม say hi to me and Mekkhala and Bmine
Be my yes.
นั่งนี่ๆแล้วกัน